สวัสดีค่ะคุณผู้ชมธัญญา พาคุณผู้ชมเดินเข้ามาในตลาดแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยุธยาเดี๋ยวมาดูว่า มาทำอะไรที่ตลาด ไหนดูสิ ฟิว ตอนนี้ ไหนอะ380ไหนดูก่อนดูไหนน้องนี่เหรอ สดๆนี่เท่าไหร่อะ450เหรอ38 380เอากิโล3 โล กุ้งเป็นๆเลยเนี่ย โอเคโอเคค่ะยาสอกุ้งเป็นนะคะอยู่ที่อยุธยาเดี๋ยวธัญญาจะเข้าไปทาน นี่คือคุณนึกกุ้ง1 กิโลนะคะ ราคาอะไร380เพราะอาจารย์เนี่ยเคเจก็คนเดียวเลยในหมุนไป นี่คือคุณยายปุ๋ยนะคะน้องของคุณยายแป๋ว <laughs> บ้านนี้ปอปลาหมด อร่อยไหมยายปุ๋ยลองยายปุ๋ย อร่อยแซ่บแซ่บปะคะ
อะไรนะยายกุลีอร่อยเลิศ
อร่อยเลิศอร่อยเลิศแผ่นโอ้โห
พี่มีซีอิ๊วขาวไหมคะ
ตายแล้วเนี่ย พี่จะ น้อง แม่เจ้า อะไรกันเนี่ยคุณผู้ชมดูกุ้งจานละโลลูกเคจะบอกขอถ่ายรูปกุ้งก่อน ตัวไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าอร่อยใช่ไหมคะเดี๋ยวดูเคเจกินโอ้โห สุดๆกินดูกันนะคะ
ไม่ สดมากเลยอะ
สดมาก
ตายยังเนี่ยกุ้ง
แกะให้ดูตัวใหญ่ขนาดไหนก็ใหญ่ประมาณเนี้ย
กุ้งยังไม่ตาย
เยอะจริงๆลองนับซิว่ากี่ตัวได้นี่ โอ้โหเยิ้ม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแกะหางก่อน
กุ้งสองอันไม่เผ็ดมากแต่เผ็ด
ผัดปูโอเค อาหารเยอะมากเขาไม่แยกพริกเหรออ้าว ไม่เป็นไรกินไปแซ่บๆนั่นแหละหัดกินดู ลองดูเคเจกินพริกครั้งแรกแซ่บๆกินพริกไม่เป็นค่ะ อร่อย ญี่ปุ่นเนี่ยมาแม่กิน คุณผู้ชมค่ะใครมาอยุธยาไม่มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึง ถือว่าผิดเพราะว่า อาหารอร่อยน้ำจิ้มแซ่บมาก เพราะว่าชัญญากินรสจัดชิมอาหารร้านนี้ใช้ได้ ราคาก็ไม่แพงนะคะเขาให้ส่วนลดไหมไม่ให้ ไม่ให้สักบาทโฆษณาเขาอีกไม่ใช่โฆษณาดีกินดีอร่อยก็เลยบอกต่อนะคะกำลังจะเดินมาถึงร้านขาย
ไม่เอานะ
มันเชื่อมเผือกเชื่อม
แม่ไม่เอา
ซองไหนฮัทเชย bless you ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตลาดมาดิ เดี๋ยวดิ ลากมาเคเจบางวันก็ไม่มาดิ บอกคุณผู้ชมบอกว่าบางวันเคเจก็งองแงบ้างนะคะเพราะเคเจก็เหนื่อยขี้เกียจมั่งอะไรมั่ง สัญญาปิโซม นี่ไข่มันเชื่อมเผือกเชื่อมโอ้โหพึ่งมาตอมเลยแสดงว่าอร่อยจริง ขายขีดเท่าไหร่คะน้อง ขีดละ16โอ้โห ราคาถูกมาก อร่อยด้วย
คนเยอะอะไรหรอกคน
ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะปี
ตลาดกลาง
ตลาดกลาง ร้านนี้อยู่ตรงตลาดกลางเพื่อการเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ป้ายตรงนู้นป้าย
ไม่เอาอ้วนไม่เอานะปุ๋ยอยากกินอยู่แต่ว่าในที่สุดก็ตะบะแตกไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเอาที่นี้นะเนี่ย
เขาเรียกซังๆคือดูแล้วเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตะบะแตกไปแล้วธัญญาโอ้โห
พี่เอาอะไร
เอาแล้วคู่ไปแล้วเขาแยกไม่ได้แม่ โอ้โหดูให้กะทิโอ้โหไม่มีขี้เหนียวเลยร้านนี้มาเลยมาเลยต้องแนะนำเลย นี่โอ้โหดูกะทิโอ้โห เยอะไปไหม รถแรกแจกแถม
ทำไมอ่ะ
ซื้อหวายแป๊บคนขาเอามาแล้วมาแล้วลุงมาแล้ววิ่งมาเลยข้ามถนนไม่ดูรถด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงขาตะกร้าเนี่ยเท่าไหร่คะ ตะกร้าเหลี่ยมอันนี้ค่ะลุงลดราคาให้พิเศษ ลุงตกลงลุงคิดเท่าไหร่เดี๋ยวหนูจะเอาลุงไปออก YouTube
อันไหน
แล้วคนนั่นนะอันนั้นแหละก็250นะลุงเนาะ โอเคได้ค่ะได้ค่ะจ้ามีอันใหม่ไหมลุง มีไหมอ่ะ
มีสองลูก
เออเอาลูกใหม่เอาลูกใหม่อยากกล้องบ่อย250
เอามา
ลุงให้เท่าไหร่สรุปแล้ว
พี่ป๋อมเนี่ย
250
ไว้ข้างหลังคนท้ายรถ
เดี๋ยวเอาใส่กับข้าว กระด้งนะกระด้งกระด้ง
จับ ห้ามจับเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะจริงป่ะ
เครื่องรางเหรอไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่เอาก็เวลาเป็นร่อนไปทำอะไร ไม่ได้ จริงเหรอ
ไม่ใช่ใหญ่มันแพงที่ห้ามจับคือราคามันแพงถ้าจะเอาไปโชว์
อะไรเนี่ยเหรอ
เท่าไหร่แพงเท่าไหร่750
ว้าย
กระด้งอะไร750
ไม่ได้ผมต้องบอกเลย
ตกใจเลยสรุปแล้วลุงขายแพงว่างั้นเถอะหนูไปซื้อที่ข้างหน้าถูกกว่า
ไม่ใช่เขาเอาไปร่อนเข้าโรงสีใหญ่ไม่ใช่ อันนี้มันอยู่โรงสีโดยเฉพาะ
อ๋อ
เอาหน้าตาปลาเลยค่ะเอาไป
โอเค
ชมเหลือตามเหลือใช่แล้วเอาไปได้
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะลุง
ถาม
สวัสดีคุณผู้ชมมาถึงตอนนี้ธัญญาต้องขอพากเสียงลงไปแทนนะคะเพราะว่าที่ธัญญาถ่ายมาเนี่ยอาจจะเป็นว่าเพราะว่าไมโครโฟนหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะธัญญาไม่ทราบว่าไม่มีเสียงเข้ามามีแต่ภาพธัญญาก็เลยต้องขออนุญาตพากแทนแล้วก็อาจจะมีติดขัดบ้างเวลาพากนะคะเพราะว่าเอาพากแบบม้วนเดียวจบอะค่ะดูปุ๊บพากปั๊บนะคะองค์รูปปั้นที่เห็นนั่นคือองค์สมเด็จพระนเรศวรนะคะซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดธรรมิกราชนะคะที่จังหวัดอยุธยาและนี่ก็เป็นโบสถ์เก่า ซึ่งมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในนะคะแล้ววัดนี้ธัญญา รู้ว่ายังมีพระภิกษุสงฆ์จำวัดอยู่ ดูจากตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีพระนะแต่จริงๆแล้วมีค่ะตรงด้านล่างธัญญาได้เห็นพระภิกษุสงฆ์ท่านหนึ่งนะคะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษแนะนำนักท่องเที่ยวอธิบายเกี่ยวกับวัดให้กับนักท่องเที่ยวฟังนะคะคุณผู้ชมดู ภายในโบสถ์ เก่าแก่มากๆเดินเข้ามาเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราทึ่งแล้วเราก็เงียบ มันจะมีภาพเหมือนแบบ ในอดีต ที่เราคิดไปเองว่า คนในสมัยอยุธยาในสมัยก่อนเนี่ย ในยุคประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเขามีความเป็นอยู่กันยังไง แต่งตัวเหมือนคนในสมัยโบราณเนี่ยธัญญาคิดอย่างเงี้ยธัญญาเดินเข้าไปตรงนั้นปุ๊บไม่รู้ใครจะคิดเหมือนธัญญาหรือเปล่าเนาะ ธัญญาจะคิดแบบนั้นแล้วก็นั่นอันนั้นก็คือรูปปั้นรูปสิงห์นะคะซึ่งอยู่รอบเจดีย์มีกี่ตัวธัญญาไม่ได้นับเนาะแต่ว่าเป็นสถาปัตยกรรมใช่ไหมคะคุณผู้ชมสวยงามมากและนี่ก็ทำบุญสร้างหลังคาโบสถ์นะคะ จำหน่ายแผ่นกระเบื้องวันที่ธัญญาไปเนี่ยขอบอกเลยว่าเงียบมากๆเป็นวันธรรมดาแล้วก็ไม่มีผู้คนค่ะ เงียบ แล้วก็สงบ เข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ประวัติศาสตร์แบบนี้คุณผู้ชมจะมีความรู้สึกว่า พูดอะไรไม่ออกนะคะมีความรู้สึกว่าทึ่งแล้วก็ ซาบซึ้งกินใจบอกไม่ถูกธัญญาอธิบายไม่ถูกเอาเป็นว่าใครไปแล้วก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกับธัญญานะคะอันนี้ก็คือหลังจากที่เราไหว้พระที่วัดนั้นเสร็จก็นั่งรถชมรอบเมืองอันนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของจังหวัดอยุธยา ก็จะเป็นซากปรักหักพังเป็นรั้ว เห็นไหมคะเป็นรั้วแล้วก็เป็น สิ่งต่างๆที่อยู่ในสมัยโบราณที่จะดูแล้วขนลุกคุณผู้ชมใช้คำนี้ดีกว่าขนลุกค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วมันนึกภาพไปถึงแบบ มันอยากจะเห็นภาพของคนสมัยก่อนที่จะต้องมา search Google ดูแล้วว่าเขามีความเป็นอยู่ไงรูปภาพในสมัยก่อนเป็นยังไงแล้วตรงนี้ก็มีช้างให้ขี่นะคุณผู้ชมให้นั่งรอบๆเมืองช้างแต่งตัวประดับประดาสวยงามมากแต่ว่าธัญญาถามเคเจว่านั่งไหมเคเจบอกว่าไม่นั่งเพราะว่าสงสารช้างค่ะ ซึ่งก็จริงนะแดดร้อนมาก ช้างก็เดินคนยังร้อนแทบโอ้โหไม่รู้จะว่าไงคุณผู้ชมวันที่ธัญญาไปอากาศร้อนจริงๆเหงื่อแตกเป็นน้ำเลยค่ะ นี่นะคะช้างส่วนมากคนที่นั่งช้างก็จะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วพวกเราก็ยังคงขับรถชมเมืองกันต่อไป วัดมหาธาตุนะคะคุณผู้ชม ที่วัดมหาธาตุนี่ก็สวยงามอีกเช่นกันทุกอย่างในอยุธยาสวยหมดคุณผู้ชมธัญญาไปกี่ครั้งธัญญาก็ชอบครั้งล่าสุดที่ธัญญาไปตอนนั้นธัญญาอายุยังไม่อ๋อมีเคเจแล้วเคเจเกิดแต่ยังเล็กๆ 6-7 ขวบอะไรประมาณนั้นที่ธัญญามาครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่เคยได้มาอีกเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมองดูสิ เหมือนกับแบบถ้าไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นนะในความเป็นจริงในถนนเนี่ยเสียงดังมากธัญญาว่าเงียบแบบนี้ดีนะคะแล้วก็ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสวยไหมล่ะ นะคะประเทศไทยเราสวยจริงๆฝรั่งมาเห็นนะคุณผู้ชมฝรั่งอึ้งนะคะนี่นะคะเราจอดรถแล้วก็กำลังจะเดินไปที่ วัดมหาธาตุ แต่ว่า <laughs> ดันจอดผิดทางคุณผู้ชมเพราะเห็นข้างทางแดดร่มธัญญาก็จอดเลยแล้วก็เดินไปนะคุณผู้ชมดูก่อน เขียวท้อง อะไรนะหญ้าสีเขียวแล้วด้านหลังเป็นวัดโอ้โหสวยงามจริงๆคุณผู้ชมสวยงามมากๆค่ะอยากให้ใครที่ยังไม่เคยไปเที่ยวก็ลองไปเที่ยวดูนะคะ บ้านเราสวยสวยยากำลังเดินจะเข้าไปที่วัดนะคะแต่เนี่ยดูคุณผู้ชมดูสะพานก็ได้หักพังลงไปบ้างนะคะแต่เขามีการซ่อมแซมนะคุณผู้ชมธัญญาเห็นมีกองหินกองทรายแล้วก็มีช่างซ่อมอยู่บูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ตลอดเวลานะคะเก็บไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเรารุ่นเหลนโหลนได้ดูกันนะคุณผู้ชมค่ะนะคะรอบๆตัว วัด เดินไปไม่ถึงด้านหน้าค่ะแล้วก็ต้องเดินกลับนะคะเดินมาซื้อน้ำคอแห้งมากก็มาถามแม่ค้าว่าทางเข้าอยู่ที่ไหนคะคุณแม่ค้าบอกว่าไอ้ที่คุณอยู่เนี่ยที่ด้านหลังคุณจะต้องไปเข้าด้านหน้าแต่ธัญญายอมแพ้แล้วธัญญาไม่ไปธัญญาก็เลยใช้วิธีขับรถวนไปดูด้านหน้าเอา นะคะ เนี่ยค่ะสวยไหมคะคุณผู้ชมสวยมาก Amazing จริง Thailand นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็จบการเที่ยววัดในอยุธยาของธัญญาไว้แค่นี้นะคะและนี่ก็ขับรถพาชมรอบเมือง ธัญญายังมีวัดที่ธัญญาไม่ได้ไปอีกหนึ่งวัดสองวัดวัดพนัญเชิงวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะแต่ว่าเวลาไม่พอค่ะธัญญาก็เอาแค่นี้เท่าที่ได้เที่ยวเท่าที่เที่ยวได้เพราะว่าไม่ไกลกรุงเทพเดี๋ยวมาอีกได้ นะคะคุณผู้ชม จะบอกว่าธัญญาก็เคยมาบวชชีพราหมณ์นะที่วัดใหญ่ชัยมงคลแต่ธัญญาวันนี้ที่ธัญญาไปอยุธยาธัญญาไม่มีโอกาสได้แวะไปเพราะว่า หมดเวลาซะก่อนนะคะคุณผู้ชมขาแล้วเดี๋ยวธัญญาจะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวทานเค้กอีกร้านหนึ่ง คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็เป็นร้านเค้กอีกร้านหนึ่งที่ธัญญาพาคุณผู้ชมมานั่งชิลๆนะคะยามบ่าย บ่ายเกือบเกือบเย็นนะคะร้านตกแต่งน่ารักนะคะชื่อร้านเดี๋ยว KJ บอกไว้ตอนท้ายธัญญาจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว นี่เดินเข้ามาคุณผู้ชมก็จะต้องอึ้งในบรรยากาศดูเป็นแม่น้ำอยู่ข้างหน้าสวยงามมากจริงๆไม่รู้สิคนที่เห็นบ่อยๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยธรรมดาแต่ธัญญาแบบเอ้ยมาเจอแบบธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยาลมเย็นๆธัญญาชอบธัญญารู้สึกว่าอุ้ยเนี่ยสวยสุดยอดแล้วของยายก็ดูเมนูไอศครีมกับเค้กนะคะเพราะว่าถ้าข้าวกลางวันเราทานมากันแล้วเราก็ยังอิ่มอยู่นะคะ ร้าน Summer House นะคะคุณผู้ชมแหมพูดแล้วน้ำลายไหลเห็นแล้วน้ำลายไหลอยากทานคุณผู้ชมกล้วยไข่ไอศครีมคุณผู้ชมเห็นไหมหน้าตาขนมต่างๆนะคะก็ไม่มีเสียงอีกเช่นเคยเพราะว่าไมโครโฟนหลุดนะคะธัญญามาเช็คหลังจากที่ถ่ายคลิปตรงนี้เสร็จธัญญาอ้าว ไมโครโฟนหล่นปุ๊ไปอยู่ที่พื้นนั่นก็คือสาเหตุที่ทำไมถ่ายแล้วไม่มีเสียงนะคะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ แม่น้ำเจ้าพระยาอยากจะโดดเลยคุณผู้ชมถ้าเป็นธัญญาเด็กๆธัญญาคงโดดแล้วใส่ห่วงยางกระโดดลงไปเลยเขามีรั้วกั้นกันคนตกน้ำน้ำก็ขึ้นมาปิ่มมากเลยค่ะสวยธัญญาเดินเอาขาไปลุยๆเตะๆน้ำเล่นเย็นดีคุณผู้ชมมองไปสิกว้าง สุดลูกหูลูกตานะคะใครจะสามารถว่ายน้ำข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้เห็นเขาบอกว่าน้ำเชี่ยวมากธัญญาคนหนึ่งอะที่ไม่เอาแต่ถ้าบ้านธัญญาอยู่ติดคลองแบบนี้ธัญญาก็จะลงไปแช่นะคะแต่ว่าจะต้องมีแบบชูชีพหรืออะไรเพื่อความปลอดภัยนะคะธัญญากลัว
นี่อันนี้มีขนุนอยู่ในนี้ครับ
ใช่ไอติมกะทิทำเองแน่เลยเนาะ
อืม
ใส่ขนุน
ลูกเล็กน่าเอ็นดู
สีออกแบบเหลืองๆนิดนึง
เออมันไม่ขาวเหมือนไอติมกะทินะ
ใช่ เออเรือลากดูดิลำนิดเดียวลาก
แล้ว ดูเรือที่ลากใหญ่ๆอ้วน
เบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้โหย เหมือนลากแบบลากหมู่บ้านอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ลำเดียวด้วย
ดูดิแล้วดูเรือลากนิดเดียว
แม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดอะไรบ้างอะ
อุ้ยไหลผ่านหลายจังหวัดลูก กาแฟมาขายเรือกาแฟตีคู่เลยเรือกาแฟ นี่กี่
อะไรเนี่ยข้าวอย่างเงี้ย
สงสัยข้าว แล้วก็มีพ่วงลำเล็กไว้ข้างลำหนึ่งข้างหลัง
สงสัยไปขึ้นเรือใหญ่ที่
มีกี่คนที่อยู่บนเรือ
ไอ้นั่นน่ะไปขึ้นเรือใหญ่
ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าภาพจงเจริญ
ไม่ไกลมากนะ 17 นาทีเองไปไหม
มาค่ะ
เหรอ 17 นาทีเลยเหรอ
ไปเถอะ
ก็ได้
จากนี่ไปอะ
เคเจหน้าตาโกตักเนาะ เอาหัวโผล่เข้ามาสิ ไหนดู โกตักแปลว่า โกตักแปลว่าอะไร
โกตักแบบว่า
ใครแปลออกมาว่าโกตักแปลว่าอะไรเออใช่
โกตักแบบว่าเอออะไรเงี้ยแบบ
โอ้โหเออดูแรงดูแรง ภาษาอะไรภาษาไหหลำเหรอโกตัก
แล้วโปเซียวรู้ไหมรู้
โปเซียวเออโปเซียวรู้มาเคเจตอบ
โปเซียวนี่มันแบบว่าอะไรอ่ะ
คนอื่นเขารู้จักกันบ้างว่าแปลว่าอะไร
นั่นน่ะดิหรือว่าแบบบ้านเราไม่มันเป็น
ก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
โปเซียวนี่แบบอะไรอ่ะ
ภาษาที่ถูกต้องหรือ
ไม่รู้ไม่เพราะเวลาแบบเมื่อก่อนเนี้ยอยู่โรงเรียนเนี้ยหนูก็พูด
คล้ายๆแบบ หมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะเอออ่อนแรง
เออแล้วคนอื่นเขารู้ไหมไม่รู้
เออ ไม่รู้
อะไรเคยได้ยิน
อ๋อนี่เองค้นพบแล้ว
ไปนะ
นี่เขาคิดอย่างนี้เอาผลไม้
เหรอ เออ
มะนาวแอปเปิ้ลอะไรหั่นหั่นหั่นแล้วใส่ลงไปในน้ำอันมันน้ำ
น้ำหมักน้ำหมัก
ก็หมดแม้แต่น้ำก็อร่อย
หมักแบบ อันนั้นมันน้ำหมักแบบ
สารพัดผักไง
โอ้เออหอมอร่อยค่ะแอปเปิ้ล
แต่นี่ก็ไม่ใช่น้ำปลาเชง
นี่อย่ามะนาวชิมไม่ใช่ก็นี่ไง
ปีบอกน้ำหมักน้ำหมักน้ำอะไรน้ำปลาเชงเขาแบบไม่ใช่
น้ำปลาเชงไม่
มันไม่ถึงกับหมัก
น้ำปลาเชง
ไหววะ
หรอกแค่ใส่ให้มันสดชื่น
ฟังชื่อพอบอกใช้คำว่าหมักดูน่ากลัว
กับตื่นเช้ามาก็กินแก้วหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่
อ้าวเห็น
ใช่ใช่
เออ
ครึ่งตัว
ใช่
มีแอปเปิ้ล
แอปเปิลมะนาว
มะนาว
มะนาวฝาน
สะระแหน่
สะระแหน่
แอปเปิ้ลสะระแหน่มิ้นท์น่ะมิ้นท์น่ะ
มิ้น
มิ้นท์กับสะระแหน่นี่คืออันเดียวกันถูกปะ
ท์แอปเปิลเอาไปทำสดชื่นหอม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 คุณผู้ชม
ที่หนู ชอบใส่แบบมะนาว
ใส่
ใส่ขวดคนที่โรงเรียนชอบใส่ขวดน้ำ
ใส่แต่มะนาวเฉยๆไม่
ใช่
คนที่โรงเรียน
ใส่แต่มะนาวเฉยๆไม่อร่อยแต่อันนี้มันใส่
มะนาวเฉยๆก็ได้เออมันจะต้อง
แอปเปิลกับสะระแหน่ไป
มีมิ้นท์เออ
มันจะหอมอ่อนๆเนาะอยู่ในนี้เนาะ
เมืองนอกมะนาวโซดา
สดชื่น
น้ำสาดเจเจ บรรยากาศในร้านสวยน่ารักดอกจริงเหรอคะ อันนี้ดอกไม้จริง ชมขาคุณย่าทานเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมตัวจะกลับแล้วนะคะแล้วก็วันนี้จากลาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหาร
ร้านดีค่ะ เป็นไงบ้างเค้กร้านนี้กินเข้าไปอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยกินไอศครีมไปกี่ลูกลูก
หน้ามัน
แม่ก็มันให้มันไปสะท้อนเมาวับเลย เป็นไงคะไอศครีมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
ตรงนี้ถ่ายออกมาก็สวยเนาะ วันนี้ก็จากลาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารที่ร้านอะไรนะลูก
Summer House
Summer House นะคะ ที่อยุธยานะคะ bye bye อิ่มแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีสองมือเร็ว สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ มีเพลงเบาๆ bye bye รูปนะคะ ก่อนกลับ ชอบมากเลยน่ารัก
สวยนะ